มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จากโมเมนต์น่ารักน่ารักของคู่เพื่อนซี้อย่างเบสท์ คำสิงห์แล้วก็บิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ที่มีให้เห็นบ่อยครั้งผ่านทางโซเชียลนะคะ จนแฟนคลับฟินกันหนักมากและมีโมเมนต์ไปรับน้องยูจินด้วยกัน มีภาพร่วมเฟรมกับน้องยูจิน จนถูกแซวกับครอบครัวพ่อแม่ลูก แฟนๆแห่เชียร์เลื่อนสถานะข้ามเฟรนด์โซนค่ะ ล่าสุดนะคะหนุ่มบิ๊กเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซบโชว์เผยถึงสถานะกับเบสบอกว่าจริงๆวันนั้นก็คือเราไปรับลูกพี่เจนนี่ด้วยกัน เราเองสนิทกันรู้จักกันหนึ่งปี พอรู้จักกันก็สนิทกันไวมาก อาจจะเป็นเพราะว่าเราถูกชะตาแล้วก็คุยกันรู้เรื่อง ก็ค่อนข้างที่จะสนิทกันสำหรับเพื่อน ระดับในวงการบันเทิง เป็นเพื่อนที่สนิทตอนนี้ก็เป็นเพื่อนถามว่าอนาคตจะมีการเปลี่ยนแปลงไหม ไม่มีใครรู้ว่าจะเปลี่ยนแปลงไหม ผมไม่กล้าตอบเรื่องของอนาคต ถามว่าสเปคไหมจริงๆเขาก็เป็นคนเก่งนะครับทำงานเหมือนเรานางทำงานก็คือนางตั้งใจหมด ขยันมาก รักครอบครัวมาก ทำงานกันมาตั้งแต่เด็กๆ คล้ายๆกันเลย คุยกันตลอดเราก็เหมือนกันนะ ถามว่าเคยรู้สึกดีกับเบสไหม บอกเขามาก็มาทุกงาน ไม่จ้างก็มาก็ประทับใจ ตรงนี้ก็โทรถาม เป็นไงบ้าง ดราม่าข่าว มีคนด่าเธอเยอะเลย ถามตลอดไม่ได้คุยกันทุกวันแต่ก็คุยกันประจำ เขาน่ารักหรือเปล่า เขาน่ารัก มีคนเชียร์เยอะๆแบบนี้มีสักแวบไหมที่อยากจะคบ มันก็ยังไม่กล้าคิดตรงนั้น เพราะว่าเราคือเพื่อนกัน เราพูดกันได้ทุกเรื่อง เขามีอะไรก็พูดกับเรา เราก็พูดกับเขา ความรักที่ผ่านมาก็พูดเรื่องของความรัก ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ